สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างโมเดล Piston ตัวนี้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Creo Parametric ซึ่งผมก็จะแสดงให้เห็นในทุกๆขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การสร้าง Sketch ไปจนถึงการขึ้นรูปเป็นโมเดลที่สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะสร้าง part ใหม่ ผมก็คลิกที่ New ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของ part ที่เราจะทำการสร้างลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะเลือก plane ที่ผมจะทำการขึ้นรูปนะครับ ผมก็เลือก plane top นะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง extrude เพื่อขึ้นรูปนะครับ จากนั้นโปรแกรมจะให้เราสร้าง sketch สำหรับการขึ้นรูป ซึ่งในที่นี้จะเป็นวงกลมนะครับ นั้นผมก็คลิกโอเคออกมา ทีนี้มันก็จะขึ้นรูปเป็นทรงกระบอกให้เรา จากนั้นผมก็จะระบุความสูงตรงนี้นะครับ เป็น หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นทรงกระบอกตันหรือว่าจะเป็นแบบ surface ในที่นี้ผมให้เป็นทรงกระบอกตัน ก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมจะทำการคว้านทรงกระบอกนี้นะครับ ผมก็คลิกที่ surface ที่ผมจะต้องการคว้านนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิม วาด sketch ลงไปจากนั้นเนี่ย ถ้าเราจะอยากกลับทิศรูทเนี่ยครับ เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อกลับทิศ จากนั้นผมก็จะระบุความลึกนั้นลงไป ในที่นี้เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า เนื่องจากว่าเรา extrude ลงไปในส่วน material ที่ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย มันจะติ๊ก remove material อัตโนมัติให้เพื่อเป็นการคว้านนะครับ ถ้าเราติ๊กออกมันก็จะไม่คว้านให้ ต่อมานะครับ ผมจะทำขอบด้านในตรงนี้ให้มันมีลักษณะเป็นขอบโค้ง ผมก็คลิกขอบที่ผมต้องการจะทำนั้นผมก็ระบุรัศมี ทีนี้ผมให้เป็น แปดจุดห้า นะครับ ต่อมานะผมจะทำการสร้าง plane นะครับ มาดูกันว่าวิธีการสร้าง plane มันทำยังไง ผมก็คลิกคำสั่ง plane นี่นะครับ แล้วก็เลือก plane อ้างอิงนะครับ นั้นมันก็จะมีระยะให้เรานะครับว่าจะเอาระยะไหน ผมก็ระบุไปว่าจะให้มันขยับขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้เป็น plane ใหม่ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยผมจะสร้าง sketch เพิ่มนะครับ ผมก็คลิก plane ที่ผมต้องการแล้วก็กด sketch จากนั้นผมจะมาเลือก reference เพิ่มนะครับ ผมก็คลิก add reference ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก plane ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามันก็จะมี reference มาให้นะครับ จากนั้นผมก็สร้าง sketch เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ผมก็จะคลิกลูกกลิ้งตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ dimension มันขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วเราก็มาปรับ dimension เหล่านี้ให้ได้เป็นค่าที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะมาให้ dimension มุมตรงนี้นะครับ ผมก็คลิก Control นะครับ แล้วก็เลือกเส้นสองเส้นที่มันทำมุมกัน จากนั้นก็คลิกลูกกลิ้งตรงกลางหนึ่งครั้งเพื่อวางนะครับ ด้านบนก็ทำเหมือนกันครับ กด Control แล้วก็คลิกเส้นสองเส้นที่มาบรรจบกัน จากนั้นก็คลิกลูกกลิ้งกลางเพื่อวางที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำขอบมุมตรงนี้ให้มันเป็นขอบโค้ง ผมก็คลิกคำสั่ง fillet จากนั้นผมก็เลือกเส้นสองเส้นที่มันทำมุมกันนะครับ ก็จะมาระบุรัศมีความโค้ง ต่อมานะครับผมอยากให้มีสเก็ตแบบนี้อีกฝั่งนึงด้วย ผมก็ กด Escape เพื่อออกนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้คำสั่ง Mirror นะครับ เราก็จะคลิกครอบ Sketch นี้ก่อน แล้วก็ใช้คำสั่ง Mirror จากนั้นผมก็จะเลือกแกนอ้างอิงนะครับ ก็จะสร้าง Sketch ใหม่ให้เรา จากนั้นก็คลิกโอเค ต่อมาเนี่ยครับผมจะมาสร้าง ฟีเจอร์จาก Sketch นี้นะครับ ผมก็ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ แล้วเนี่ยผมอยากจะให้มันยืด ออกมาชนกับ ผิวทรงกระบอกด้านในนะครับ ผมก็ มาคลิก option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทิศทางแรกเนี่ยผมจะให้เป็น to next นะครับ เพื่อให้มัน ชนกับผิวทรงกระบอกด้านใน ทิศทางที่สองก็ทำเหมือนกันครับ to next ก็จะได้เป็นรูปที่เราต้องการนะครับ ต่อมาเนี่ยครับ ผมก็จะทำการคว้าน ผิวทรงกระบอกด้านนอกนะครับ ตามรูปทรงที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็คลิกเพนที่ผมจะ ทำการสร้างนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude จากนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนการมุมเอ่อจะเปลี่ยนมุมมองของ โมเดลตัวนี้นะครับ ให้มีลักษณะเป็น wireframe เพื่อให้ง่ายต่อ การ sketch นะครับ จากนั้นผมจะโชว์ sketch หนึ่งขึ้นมา ต่อมาเนี่ยครับผมจะใช้คำสั่ง offset นะครับ offset รูปทรงปิด ที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ผมก็คลิก offset แล้วก็ตรงนี้มันจะมีหน้าต่าง type ขึ้นมา ผมก็เลือกให้เป็น loop แล้วผมก็คลิก รูปทรงที่ผมต้องการนะครับ มันก็จะเลือกให้เราอัตโนมัติ เราก็มาระบุระยะ offset ลงไป ผมอยากให้มี สเก็ตเนี้ย ผมอยากให้มันชนกับขอบด้านนอกด้วย ผมก็จะใช้คำสั่ง project นะครับ แล้วก็เลือกเส้นด้านนอก จากนั้นเนี่ยผมจะใช้คำสั่ง corner เพื่อให้เส้นสองเส้นมาบรรจบกัน ผมก็คลิก corner แล้วก็เลือกเส้นสองเส้นที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเก็ตที่ผมต้องการนะครับ กด Escape ครั้งเพื่อออกคำสั่งนะครับ แล้วก็ ครอบสเก็ตนี้ นะครับ เพื่อเพื่อที่จะใช้คำสั่ง mirror ให้มันมีอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ กดแกนกลางนะครับ เพื่อให้มันทำการ mirror ให้ จากนั้นก็ติ๊กโอเค แล้วผมก็จะปรับ การมองเห็นให้เป็นแบบเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่ามันทำการ extrude มาให้นะครับ แต่ว่าเราจะทำการคว้านมันออกนะครับ แล้วก็ คลิก remove material ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันคว้านออกไปทั้งสองฝั่ง ผมก็มาเลือกที่ option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกให้เป็น to to all ทั้งสองฝั่ง เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะมาซ่อน sketch หนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมาสร้าง sketch เพิ่มนะครับ ผมก็คลิก plane ที่ผมต้องการนะครับ แล้วผมก็คลิก sketch นะครับ ต่อมาผมก็จะมา add reference นะครับ แล้วก็เลือก เอ่อ plane ที่ผมเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นะครับ เพื่อเป็น reference เพิ่มนะครับ แล้วก็พื้นผิวของ ท่านนะครับ จากนั้นก็ปรับตั้งฉาก จากนั้นผมก็ทำการ sketch ลง เส้นไหนที่เราไม่ต้องการแล้วก็ทริมมันออกนะครับ ผมพอใจแล้วก็คลิกโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมจะใช้คำสั่ง extrude เพื่อ ยืด sketch ตัวนี้นะครับ ผมก็คลิก extrude แล้วผมก็จะมายืดให้มัน ยืดออกทั้งสองฝั่งนะครับ ให้มันชนกับ พื้นผิว นี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง ผมก็มาเลือก option ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น to next ทั้งสองข้างนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมา ใช้สเก็ตเดิมนี่แหละครับ แต่ว่าผมจะทำการคว้าน ชิ้นส่วนตรงกลางนี้ออกนะครับ ผมก็เลือกสเก็ตเดิมแล้วก็ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ และผมก็จะมาปรับตรงนี้ให้มัน คว้านออกแบบ symmetry นะครับ ออกจากออกจากกึ่งกลางแบบ symmetry และผมก็ปรับระยะนะครับ ให้เป็น ยี่สิบ ต่อมานะครับผมก็จะมา สร้าง ขอบด้านนอกที่ผิวตรงนี้นะครับผมก็คลิก ที่ surface นี้นะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง extrude แล้วผมก็วาดวงกลม ลงไปนะครับ ในที่นี้ผมให้เป็นสามสิบ เอ่อให้เป็นยี่สิบแปดนะครับ ความหนาผมจะให้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าเราจะให้มันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยผมก็คลิกที่ฟีเจอร์ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้แล้วก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ แล้วก็ เป็นตรงกลาง มันก็จะสร้างให้เราอัตโนมัติ ต่อมานะครับผมก็จะทำการเจาะรู เจาะรูผมก็ใช้คำสั่ง hole นะครับ แล้วผมก็เลือก เอ่อกดบนนะครับแล้วก็เลือก surface ที่ผมจะทำการเจาะนะครับแล้วก็เลือก แกนของมันนะครับก็เลือกแกนนี้ จากนั้นก็ระบุขนาดของรูลง ในที่นี้ขนาดรูผมให้เป็น ยี่สิบจุดห้า นะครับ ให้มันเจาะคว้านตลอดผมก็มาเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกให้เป็นเป็น through all นะครับ จากนั้นก็กดโอเค นี้พิสตันก็ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ จากนั้นข้างในเนี่ยผมจะทำขอบให้เป็นขอบราว ขอบราวผมก็ ใช้คำสั่งเดิมครับ ใช้คำสั่ง round แล้วก็เลือกขอบที่ผมต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะปรับขนาด รัศมีของขอบก่อนผมก็ ปรับเป็นห้าแล้วก็เลือกขอบที่ผมต้องการนะครับ ก็คลิก Ctrl นะครับ ต่อมานะครับผมจะ ทำรอยบาก ตรงด้านบนของพิสตันนะครับ ก็จะเลือก plane นะครับ ใช้คำสั่งเอ่อ revolve นะครับ ว่ามันต้องคว้านรอบทรงกระบอก revolve นั้นผมก็วาดสเก็ตช์ลงไปนะครับ คลิกเมาส์กลางหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ dimension มันขึ้นมา จากนั้นก็ปรับให้ได้ตามที่เราต้องการ นี่นะครับ ก็กดโอเคออกมา จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกแกนตรงกลางนะครับ ผมก็เลือกแกนแกนของทรงกระบอกนี้นะครับ ว่ามันก็จะสร้างเป็นฟีเจอร์ revolve ให้เราเป็นวงแหวนนะครับ แต่เราต้องการจะคว้านมัน ก็คลิก remove material มันก็จะทำการคว้านให้เรา ก็กดโอเคออกมา ต่อมานะครับ ผมจะทำรอยคว้านแบบนี้รอยบากเอ่อรอยบากแบบนี้ อีกสองรอยด้านบนนะครับ ผมก็คลิกฟีเจอร์ revolve เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง pattern เลือก pattern แบบ direction นะครับ จากนั้นผมก็คลิกเลือก direction ก็เลือกจำนวนนะครับ นี่มัน pattern ลงมาด้านล่าง ผมจะกลับทิศผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนดระยะ นี้ผมให้เป็น สามจุดห้า นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคออกมา ได้เป็นเราต้องการนะครับ ต่อมาเนี่ยครับผมก็จะคว้านชิ้นส่วนของ piston ออกด้านบนนิดหน่อยนะครับ ก็เลือก Surface ด้านบนนะครับ เลือก Extrude นั้นผมก็วาดวงกลมลงไป ระบุขนาดเป็น หกสิบ ความลึกในการคว้านผมจะให้เป็น สามจุดห้า นะครับต่อมานะครับผมจะทำขอบด้านในให้เป็นโค้งนะครับ ผมก็คลิกขอบแล้วก็เลือกคำสั่ง round นะครับ แล้วก็กำหนดระยะรัศมีของขอบ ท้ายนะครับผมจะ ทำการคว้าน ตรงชิ้นส่วนด้านล่างของ piston นะครับผมก็ เลือก plane นะครับ จากนั้นก็ extrude นะครับ จากนั้นผมก็ วาด sketch นะครับ จากนั้นเส้นไหนที่ผมไม่ต้องการผมก็ trim มันออกไปนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าเราจะทำการคว้านเราก็คลิก remove material ในที่นี้ผมจะคว้านตลอดนะครับ ผมก็เลือกเป็น through all ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เป็น piston ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ เป็นอันจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้เข้าชมทุกท่านนะครับหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ